เป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ แอฟทักษอรนนกุลร่วมงานเพชร FC แห่แซวมางานเพชรแบบใดให้เหมือนงานแต่ง เรียกว่าความรักนะคะกำลังหวานละมุนสุดๆสำหรับคู่รักของวงการบันเทิง อย่างคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรกับหวานใจนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานมาพักหลังๆนะคะ ก็ขยันควงกันออกงานคู่มากขึ้นกับโมเมนต์ก่อนหน้านี้ ก็เพิ่งควงกันร่วมยินดีงานแต่งเพื่อน งานนี้เนี่ยก็ไม่พลาดที่แฟนคลับนะคะจะแซวอาทิเช่นเมื่อไหร่จะถึงคิวคุณแอฟนนกุลคะรอคู่แอฟนนกุลแต่งนะคะ รอข่าวดีทั้งคู่นะคะ ก็เรียกว่าแฟนคลับเนี่ยแห่แซวไปเสียงเดียวกันคือลุ้นงานแต่งแอฟนนกุลค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีโมเมนต์จูงมือกันหวานออกงานเพชรทำเอาแฟนคลับเนี่ยโฟกัสผิดจุดมางานเพชรแบบใดได้ feel เหมือนงานแต่ง เราไปชมโมเมนต์หวานละมุนนี้พร้อมกันค่ะ ก็เรียกว่า Lucky in Game หรือก็ Lucky in Love ไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับคู่ของสาวหวานอย่างแอฟทักษอรกับหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ล่าสุดเนี่ยทั้งคู่นะคะก็มีงานเดินแบบคู่กัน และงานนี้ทุกคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามางานเพชรแบบใดได้ feel เหมือนงานแต่ง โดยแอฟทักษอรนะคะในชุดสีขาวเป็นเจ้าสาวแสนสวยเดินควงคู่กับนนกุลที่หล่อเหลาเอามากๆ เรียกว่าเห็นภาพของนนกุลแอฟแล้วนะคะ งานนี้เนี่ยเหมือนได้เห็นภาพงานแต่งในอนาคต บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยก็คือใช่เลยขาดก็แค่แต่แหวนแต่งงาน ทั้งช่วงให้สัมภาษณ์คู่นะคะ ก็เหมือนแถลงข่าวงานแต่งมากๆ หรือว่าจะเป็นช็อตที่เดินในงานทั้งคู่เนี่ยสลับกันดูแลกันและกัน และเขาก็ยังมีช็อตทั้งคู่ยืนต้อนรับแล้วก็ยกมือไหว้ส่งแขก ยิ่งดูเหมือนกับว่าแอฟนนกุลเนี่ยกำลังเป็นบ่าวสาวรอต้อนรับแขกในงาน เรียกว่าสวยหล่อออร่าบ่าวสาวจับมากๆ แบบนี้เนี่ยไม่ต้องถึง 3 ปีก็ได้แล้วไหมจ๊ะแอฟนนท์ด้าน IG ของโพลีพัทนะคะก็ไม่พลาดที่จะนำช็อตนี้เนี่ยไปโพสต์แซวพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ชุดพร้อมเครื่องเพชรพร้อม ให้ยืมแหวนมั่นค่ะแม่ ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยจริงๆ หลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาแซวมากมายนะคะอาทิเช่น โหเว็บแรกนึกว่างานแต่ง เข้าซ้อมกันก่อนถึงวันจริงใช่ไหม ลุ้นปีหน้า ออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับมากๆค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุด รอ congrats แล้วค่ะ โหฮิโหฮิวขบวนพร้อม แตรวงพร้อมค่ะ นี่งานเพชรหรือว่างานแต่ง
เป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน
ปี Beauty Gems ใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมก็จริงๆเหมือนตอนแรกจะไม่ตื่นเต้นเพราะจริงๆก็มาเดินแบบให้กับทาง
อ่า
Beauty Gems ให้กับพี่หนึ่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
หลายครั้งแล้วแต่ว่าวันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าเปลี่ยนสถานที่คือที่นี่ใหญ่ขึ้นมากๆแล้ววันนี้ก็แขกผู้มีเกียรติเยอะเยอะกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยค่ะก็เลยเริ่มตื่นเต้นนะ
อืม ไม่ใช่เดินคู่กับแฟนหรือเปล่าคะถึงตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นน่ะเหรอคะ
หรือว่าอุ่นใจ เปลี่ยนสถานที่แล้วก็เปลี่ยนสถานะ
อ๋อ
<laughs>
ปีที่เราไปกันมา
ตอบไม่ทันเลยค่ะ อยากยิงเลยก็ยิงไป
นนคุณช่วยหน่อยเร็ว
ครับ
ช่วยตอบหน่อยเร็ว ว่าเปลี่ยนสถานะหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ตื่นเต้นเพราะ
ช่วยตอบเลย
ตื่นเต้นเพราะอะไรเออ
อะไร
เปลี่ยนสถานที่ครับผมครับ
อ๋อ อยู่เป็น
ครับผมเพราะว่าแบบอยากมันใหญ่มากๆอย่างที่พี่เขาพูดเนาะแล้วผมก็มีโอกาสได้มาซ้อมแล้วตอนบ่ายๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
ค่ะ อ่า
ตอนแรกผมนึกว่า คือพี่แอฟเขาจะส่งคลิปวิดีโอปีก่อนๆหน้าให้ผมแล้วผมรู้สึกว่าอ๋อ
อืมอืม
ไม่น่ามีอะไรเพราะว่าแบบก็ไม่น่าเดินยาวเท่าไหร่แต่มาถึงที่ปุ๊บโอ้โหเป็นรันเวย์เลยครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับ
ค่ะ ยาวเชียว <laughs> ค่ะแต่ละเส้นบนคอนี่ก็คือมูลค่า
ไม่ธรรมดา
หลายร้อยอยู่นะคะตรงนั้น
เห็นบอกว่า 150 ล้าน
พี่แอฟคะ
ก็ ไม่ได้หลายร้อยขนาด
อ๋อ
150
แค่150 ล้าน
เดินนี่มีแบบ
ปาดเหงื่อเลย
<laughs>
มีเกรงเกรงคอไหมคะ
มีเกรงๆบ้างไหม
ไม่เป็นไรขอแค่เพชรกลาง
อุ้ยเขาขอไปทำอะไรคะ
ขอผมเหรอ อ๋อ
แหวนเหรอ
โห วิวจริง
เกรงไหมแบบมูลค่ามันแบบแพงมากเลย
มันไม่ได้เกรงหรอกค่ะแต่ว่า
หรือว่า
มีความสุขค่ะ
<laughs>
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมคะ
ผู้หญิงกับเพชรอะเนาะมันก็ต้องแบบ
เออ
ใช่
ครับผม
happy ค่ะคืนเดียวก็เอา
<laughs>
150
น้องคุณวันนี้แอปสวย
อืม
สวยมาก
โอ้
สวย
ย
เป็นคำถามแบบบาง
<laughs>
ชุดแบบกระหม่งมาเลยแล้วก็สร้อยนี่เข้ากันสุดๆครับ
เอออ่าของนนท์ก็มีที่คอ
โอ้
ใช่ เหมือนทางพี่หนึ่งบอกว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์ของทางแบรนด์ Beauty Gem เลยเป็นอยากให้ผึ้งเป็นตัวแทนเมื่อแบบคน
อืม
เห็นผึ้งปุ๊บนึกถึง Beauty Gem
อ่า
แสดงว่าเพชรกับผู้ชายก็เข้ากันได้ใช่ไหมไปกันได้
ไปกันได้
ใช่ใช่ไปกันได้ครับเพราะว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าผมก็ใส่มันก็ เหมาะสมที่แบบกับชุดออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยครับมีความ
อืม
formal แต่ก็มีความแบบสมัยใหม่ด้วย
อืม
อืม
ค่ะ
สลับกันใส่ได้
วันนี้
ใช่ไหมล่ะ
อ่า
คือจะเอาแล้วฉันสงสัยจะเอาแล้ว
เป็นการ
แต่
สองเส้นนี้คือต้องซื้อแล้ว
สลับ ที่
เป็นการเดินแบบคู่กันครั้งแรกไหมคะหรือว่า
ครั้งแรกเนาะ เดินแบบ
ค่ะ
อืม
ครั้งแรก
จะมีซีนอะไรให้แบบ
รันเวย์
ฟินบ้างไหมอะบนเวที
บนรันเวย์
อ๋อเดินแบบปกติเลยครับเดินแบบปกติเลย
บนรันเวย์
อ๋อ
อ๋อ
อย่าเซอร์ไพรส์นะ
รอลุ้นไงรอลุ้นไงเออ
อ่า
อาจจะเซอร์ไพรส์บอกก่อนพี่จะอยู่รอ
บอกก่อนนะ
อ๋อ
ไม่ยังไม่มี
บอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อ่า
อ๋อ พี่แอบสู้นะคะ
เดี๋ยวนี้แม่เขาก็ไม่ธรรมดานะ
<laughs> พี่แอบสู้นะคะ
วันนี้จะมีคุกเข่าไหมนะ
อะไรนะฮะ
วันนี้จะมีคุกเข่าไหมนะ
คุกเข่า
ชุดเอยเพชรเอยมาครบ
ชุดก็ได้อะไรก็ได้
โอ
ละ
บรร้ยากาศก็
โอ้
ได้หมดเลย
ถ้าจะเกิดขึ้นก็น่าจะส่วนตัวครับผม
โอ้
น่าจะส่วนตัว
อ้าว
ไม่ได้ถ้าคุกเข่าวันนี้ต้องให้
เหมือนเตือนเรานะ
<laughs>
เม็ดนี้เลย
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นการบอกไว้ใช่ไหมคะบอกไว้ไกลๆบอกไว้ไกลๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะว่าเม็ดประมาณนี้ได้แต่ว่าอันนี้ซ้ำแล้ว
โอ้
เป็นเม็ดใหม่ด้วย
ได้
นนกุลสู้ไหมสู้ไหม นี่เขาบอกแล้ว
สู้ครับเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวค่อยๆผ่อนเอาครับผม
เออ เอา
Record ไว้หมดแล้วนะคะ
แล้วก่อนไปหมดแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ